ดี เค ที วี รายงานข่าวค่ะ วันนี้มีข่าวใหญ่แจ้งมาว่าบริษัท ดี เอ็ม ดี ได้เกิดเหตุร้ายขึ้นที่ใต้น้ำ มีทหารบาดเจ็บจำนวนมาก ดิฉัน ราฟาเอล ขอประกาศงดเล่นทะเลทุกที่เพื่อความปลอดภัยของผู้ปกครองและบุตรหลาน
เกิดอะไรขึ้น ฮะ
ขอบคุณ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เราต้องไปแล้วล่ะ เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
ดีม
ฮะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อ๋อเรื่องนั้นใช่ไหมโอเคโอเครู้โอเครู้รู้โอเคโอเค
เออมีเรือให้นะ
โอเคครับลุงโอเค โอ้โหเรือมหาศาล โอเคอันเดียวพอ โอ้ยโอเค รีบไปมีเรื่องอะไรวะ อืม ทหาร โอ้โห โอเค ถึงที่แล้วจอด โอเค มันต้องมีเรื่องอะไรแน่เลยวะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โหเรือเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเคเอาแล้ววันนี้ไม่มีใครให้อาหารปลาเหรอวะเนี่ย โอ้โห ไหนวะเนี่ยเธอต้องไปเจอเรื่องอะไรอย่างนี้เนี่ย สวัสดีครับหมอ หมอครับ
ดรีมเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
มีอะไรครับหมอเกิดอะไรขึ้น
มีฉลามอยู่ใต้น้ำ มีพลทหารกำลังลงไปช่วย แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว แต่ทหารที่ยังขึ้นฝั่งไม่ทัน โดนฉลามกินไปสี่สิบห้านาย และรอดอยู่แค่นี้
หมอแล้วผมจะช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย
เป็นไปได้ช่วยจัดการหน่อยนะ อาวุธเตรียมไว้ให้แล้ว
ผมเนี่ยต้องไปเนี่ย
เออ มีเรือให้อยู่
โอเคครับ ก็ดูแลพลทหารดีๆนะหมอ
ได้ได้ได้
โอเคเจอกันหมอ โอ้ยฉลามเนี่ยนะฉลามยักษ์รถโอ้ยทำไงดีเนี่ย ทำไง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 ดี เออ นี่อาวุธ อ๋อเกาะมาเพียบเลยเว้ย โอเค นี่มันเกาะทหารนี่หว่าเราเอาเกาะนี่ดีกว่า โอเคใส่มา โอเค ระเบิด โหระเบิดเลยเหรอ มาสักสี่อันพอ อันนี้อะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลย อันนี้อุปกรณ์อะไรเนี่ย ดำน้ำเหรอ เราอันนี้ดีกว่า อันนี้แทนนี่แล้วกัน โอเค เพราะฉะนั้น เรามีปืนโอ้โหเยี่ยม โหนี่คือแม็กทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย โอเค เก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมาเก็บมา เราจะมีกระสุนอะไรเยอะที่สุด เราเอากระสุน ห้าจุดหก มอมอ มาดีกว่า นะโอเคประมาณนี้แล้วกัน โอเค โอเคเราใส่หมวกไปเลยแล้วกันนะ โอเค เอาไงดีเนี่ยฉลามเลยเหรอเนี่ยเล่นของแปลกนะเนี่ย โอเค ฉลามเรายังไม่เคยสู้กับฉลามเลยนะจริง โอเค ก็อื่นถอดเกราะมาก่อนดีกว่า โอ้ระเบิดเหรอ อะ ระเบิดโอเคปล่อยไว้อย่างนั้นแหละโอเคเราจะไปยังไงดีเนี่ยอืมอาหารปลาโอ้โหทหารตายหมดเลย โอเค เราจะไปทางไหนดีเนี่ย ทหาร ทหารเขาไปยังไงเนี่ย โอ้โหใต้น้ำ เดี๋ยวนี่เราอยู่ใต้น้ำแล้วใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉลามมันจะอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีสัญญาณอะไรให้ดูเลยเหรอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคเดี๋ยวเราขอเล็งดูก่อนนะว่า โอเคเราสัตว์เรายังมีครบอยู่ใช่ไหม ใช่โอเคยังรอดเหลืออยู่ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูคนกันดีกว่า คนที่เหลือเขาไปไหนกันหมดเนี่ย โอเคโอเค ฉลามมีเรือให้อยู่เหรอ เรือเรือเรือ ไหนวะเรือ ไอ้หมอนี่ เรืออยู่นู่นเนี่ย จะไปยังไงเนี่ย โอเค โอเค เราไปเกาะฝั่งนู้นดีกว่าฉลามหวังว่ายังจะไม่มีนะตอนนี้ โอเค ถ้ามีก็ยิงเลยแล้วกัน ตอนนี้ไม่น่ามีนะ เฮ้ย ใครวะเนี่ย แล้วบอกว่ายังปลอดภัย เดี๋ยว แล้วบอกว่าคนปลอดภัยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอ้า หมูรอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเลือด เอาแล้วบอกว่า ในข่าวบอกว่ายังไงเนี่ยมันบอกว่ามีคนรอดปลอดภัยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว รอบที่แล้วก็เป็นเรนย่ารอบนี้อะไรเนี่ย ทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย โอเคเรามีหมวกอยู่ดำน้ำลงไปดูได้ ไหนวะ ไม่ไหนวะไม่เห็นเลย โอเค อย่างน้อยเราก็มีที่หายใจอยู่วะ โอเคโอเคโอเค คือ ปาระเบิดไปมั่วๆแล้วกัน ข้างล่างไม่มี มันมีกี่ตัววะในฉลามเนี่ยฉลามยักษ์ด้วยเหรอ โอ้ยบ้าจริงมันคือฉลามอะไรกันวะเนี่ย โอเค ปุ๊บ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เรือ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 ฉลามฉลามฉลาม โอ้ดีนะมันไม่ไปกินวานเรา มันอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อน โอ้ย โอ้ยขึ้นเรือเราก็จะปลอดภัยที่ไหนล่ะขึ้นเรือขึ้นฝั่งก็เอ้าตกเรือไอ้เวนเรือเรือ เฮ้ยเรือเรือเรือ โอ้ยนั่นมันฉลาม Meg นี่หว่าเมกาโลดอน ตายแล้วมาตายแล้วฉลามยักษ์มันมายังไงวะเนี่ย ใต้นั้นมันมีอะไรปะวะมันไม่น่ามันไม่น่ามาได้นะฉลามไอ้โคตรพันล้านปีเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอาตกเรืออีกแล้ว เรือเรือเรือจะเพิ่งไปไหนเรือเรือเรือโอ้ตรงนั้นมันก็เอเมซอนแล้วนั่นน่ะ โอ้ฉลามเอ้ยตรงนั้นมันก็มีปิรันย่านั่นน่ะ โอเค โถไอ้บริษัทดีไอ้บริษัท ดี เอ็ม ดี โอเค ฉลามมันยังไม่เห็นเราเหรอเนี่ย โถเอ้ย ขึ้นฝั่งก่อน โอเค ฮึบ เอาเรือแตกอีกโอ้โห ทำไงเนี่ยชีวิตนี้มีแต่เรื่องสวยๆ โอเค ใส่แม็กมาก่อนแล้วกัน โอเค เอาไงดีเนี่ยเอาไงดี อืม โอเคปลาเรายังรอดอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ โถ่เฮ้ยฉลาม จะไปสู้อะไรกับมันได้วะเนี่ยให้หมอมาช่วยด้วยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน ต้องลงไปดูก่อน ดูลาดเรา เออจำได้บริษัทนี้มันมีทางลงนี่หว่า นั่นไงเจอแล้วทางลงอยู่นี่นี่เอง อุ้ยมันอยู่ตรงใต้นั้นน่ะอุ้ยมันนอนอยู่แล้วนั่นน่ะ จะลงดีไหมวะ อย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่ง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 ดีกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งดีกว่า อย่าพึ่ง ไอ้ให้ตายเถอะ จะไปดูโอ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มันเห็นแล้วปะวะ อุ้ยสองตัวเหรอ สองตัว ไม่กอดสองตัว โอ้ โอ้ยสองตัวเว้ย เอาไงดีกู โอเค หวังว่าปืนนี้มันจะยิงได้นะ เฮ้ย ไม่โดนมันเหรอวะ โอเคสองตัวว่ะ โอ้ย เฮ้ยมันไม่ทำอะไรเราเหรอวะ อุ้ยมีศพปลาด้วย ชิต ไอ้ปืนนี่มันไม่ช่วยเลยจริงดิเฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยเราฆ่ามันได้แล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราได้อะไรมาเนี่ย ฮะ นี่มันเนื้อปลาวาฬมันกินปลาวาฬลงไปเหรอวะเนี่ย ตายสิ อุ้ย เฮ้ยมันสามตัวด้วยไม่ใช่หนึ่งจะถึงสามเลยเหรอ อืมตายซะ โอเคเรียบร้อย กระสุนหมดแล้วเหรอ โอเคของเต็มแล้วเนี่ย โอเคทิ้งไปก่อน โอเค อืมตัวสุดท้าย มีนี่ไว้ทำอะไรล่ะอ๋อเราลืมใส่นี่แล้วเนี่ย โอเค ค่อยไวขึ้นหน่อย โอเค โอเคโอเคโอเค ตัวสุดท้ายเฮ้ยยุย โอเค รอบนี้แหละไอ้ฉลามมันก็ไม่เลวร้ายนี่หว่า เออ มันไม่ได้ทำอะไรเราด้วยหรือว่าเราเป็นเหมือนเหมือนผลพวกมันวะ อืม นี่นี่เอ้ย เออเอ้ยมันดิ้นมันดิ้น มันดิ้นมันดิ้นจะเอาวะละจะเอาวะละโอ้มันไม่ช่วยอะไรเลยเว้ยอันนี้ ยิงมันเลยแล้วกันโอ้ เฮ้ยตัวลูกมันนั่นน่ะ ตัวลูกตัวลูกตัวลูก เล็ง กระสุนหมดอีก เฮ้ย ตัวลูกมันยังเหลืออยู่ เอาเรียบร้อย เยี่ยม ใช้ได้เลย ระเบิดปาไป เฮ้ยยืนเหลือตัวลูกอีก เรียบร้อยสวย โอเค เฮ้ย กลับบ้านเราดีกว่า อืม เก็บอาวุธก่อนดีกว่า เอ้ยไม่ต้องก็ได้เก็บของมาที่ระลึก โอเค เอ๊ะหรือว่าไปตรงนั้นดีวะเออไปตรงนั้นก็ได้ โอเคโอเคถือว่ารอดจาก ฉลามเรียบร้อยทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย เออก็คิดว่ามันจะแบบ นะแต่ก็งงมันกินปลาวาฬไปได้ไงวะนั่นน่ะ เออ โอเค โอ้ก็ยังเสียวๆอยู่นะอาจจะมีปิรันย่าอะไรมาอย่างนี้ก็ได้ โอ้ โอเคโอเค รีบขึ้นรีบขึ้น รีบขึ้นรีบขึ้น ชึบโอเค โอเคเราถอนนี่ออกได้ละไป โอ้ฉลามถ้ามันจะอู้ ตกตกตกเปียกแล้วกู โอเค ต้องให้อาหารพวกมันใช่ไหมเนี่ย โอเค เก็บของ ชิวๆอะนะ ก็ชิวๆอะนะ โอเค ไปดีกว่าไปหาหมอดีกว่าแวะหมอดีกว่า หมอ หมอเรียบร้อยแล้วฉลามมันฆ่าง่ายเหลือเกินมันไม่ได้ทำอะไรผมเลยเนี่ยจริง
ทางนี้เกิดเรื่องใหญ่เหมือนกัน มีปลาวาฬตายไปสามตัว
ฮะ
ลองลงไปดูให้หน่อยได้ไหม
อ่ะสามตัว โอเคหมอเจอกันครับ หมอตื่นยังเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
เจอกันเจอกัน
เออเจอกันเจอกัน สามตัวเลยเหรอวะ ชิบหายแล้ว กูยิง ปลาวาฬไปสามตัวเหรอวะนั่นน่ะเมื่อกี้ บันไลแล้วกูชิบหายแล้วปลาวาฬด้วยรอบไม่ใช่นี้ไปแล้วกัน เวนเอ้ย ฆ่าปลาวาฬไปเหรอเนี่ยชิบหายแล้วเวนสามตัวเนี่ย ตัวหนึ่งนี่ไม่ใช่ถูกๆเลยนะเนี่ย ไม่กอด ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ โอเค โอเคเอาตกนี่อีก โอเค ปลาวาฬไปสามตัวเชียแล้วกู เวนจริงๆเลย ปาระเบิดอัดไปก่อน เพื่อความปลอดภัย โอเค อืม ก็ไม่เห็นอะไรเลยนี่หว่า หืม ใช่ไม่เห็นอะไรเลย